สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหนังที่แบบว่าเป็นตำนานไปแล้ว The Matrix ปี 1999 นะครับ หนังเรื่องนี้มันจุดประกายความคิดเยอะมากเลยเรื่อง AI ควบคุมโลก หรือว่าเอ๊ะความจริงที่เราอยู่เนี่ยมันใช่ของจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ประเด็นพวกนี้20 กว่าปีผ่านไปก็ยังน่าสนใจมาก ๆ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าไอเดียหลัก ๆ ในหนังเนี่ย พอมาเทียบกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีปี 2025 ของเราแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง ทั้งเรื่อง AI โลกจำลองหรือว่า VR แล้วก็การเชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์อะค่ะ
ครับ เราก็จะอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ต่างๆ โครงการ AI สร้างโลกจำลองอย่าง The Matrix World ที่น่าสนใจมาก แล้วก็บทความเปรียบเทียบอีกหลายชิ้นเลย
เป้าหมายก็คืออยากจะลองดูค่ะว่าจินตนาการในหนังมันใกล้ความจริงแค่ไหนแล้ว แล้วเทคโนโลยีตอนนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วมันมีคำถามอะไรตามมาให้เราคิดต่อบ้าง
โอเคครับ งั้นเริ่มที่ AI ก่อนเลย ในหนังนี่เอเจนต์เก่งมากเลยนะครับ เรียนรู้เองได้ เป็นอิสระ คิดเองได้ ระบบก็ดูซับซ้อน
ใช่ค่ะ มีความเป็นอิสระสูงมาก
ซึ่งมันก็คล้ายๆกับที่เรากำลังตื่นเต้นกับ AI ยุคนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ AlphaFold หรือที่ใกล้ตัวเราหน่อยก็ Siri Chatbot อะไรพวกนี้
อืม ความตื่นเต้นนี่เข้าใจได้เลยค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญที่ต้องแยกกันก็คือ AI ในโลกเราตอนนี้จริง ๆ แล้วมันยังต่างกับในหนังเยอะนะคะ ปัจจุบันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นยุคความฉลาดแบบแคบ หรือ narrow intelligence
Narrow Intelligence
ค่ะ คือ AI มันจะเก่งมาก ๆ เฉพาะเรื่องที่มันถูกสอนมา แต่ยังไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป หรือ AGI แบบในหนังที่คิดได้รอบด้านเหมือนคนนะคะ
อ๋อครับ
ที่สำคัญสุด ๆ เลยคือ AI ตอนนี้มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกหรือ consciousness อะค่ะ ไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ไม่มีความทะเยอทะยาน อยากจะเป็นอิสระจริง ๆ แบบเอเจนต์ในหนัง มันยังต้องพึ่งพามนุษย์เยอะมาก
งั้นถ้าเทียบกันเรื่องการเรียนรู้อาจจะพอคล้ายๆที่หนังคิดไว้
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ค่ะ ความเร็วในการเรียนรู้ข้อมูลนี่ AI ทำได้ดีมาก
แต่เรื่องความเป็นอิสระจิตสำนึกความฉลาดแบบทั่วไปนี่คือ ยังห่างไกล
ใช่เลยค่ะ หนังอาจจะมองการไกลเรื่องความเร็วในการพัฒนาความสามารถ แต่ว่าก้าวกระโดดไปถึงเรื่องความเป็นตัวตน หรือเจตจำนง อันนี้ยังเป็นไซไฟอยู่ค่ะ ปัจจุบัน AI ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ช่วยเราได้หลายอย่าง
ครับครับ
แต่ยังไม่ใช่ผู้ควบคุมแล้วก็ยังขาดสิ่งที่แบบว่าเป็นมนุษย์มาก ๆ เช่น ความคิดสร้างสรรค์แบบไม่มีกรอบ หรือแม้แต่ความไร้เหตุผลบางที
โห น่าสนใจครับที่ AI จริงกับในหนังยังต่างกันเยอะ งั้น แล้วเรื่องโลกที่ AI สร้างล่ะครับ โลกจำลองแบบ Matrix เทียบกับ VR หรือแนวคิดโลกจำลองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ในหนังนี้มันสมจริงจนแยกไม่ออกเลยนะ
ค่ะ แนวคิดนี้ก็มีการถกเถียงกันจริงจังนะคะ ทั้งในเชิงปรัชญาอย่างสมมติฐานโลกจำลองของนิกบอสโตรมที่เขาเสนอว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะอยู่ในนั้น หรือแม้แต่วงการวิทยาศาสตร์เองก็มีแนวคิดฟิสิกส์ข้อมูลของบอบสันที่มองว่าข้อมูลอาจจะเป็นพื้นฐานของจักรวาล แล้วจักรวาลอาจจะทำงานคล้ายๆ การบีบอัดข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะคะ
ฟังดูซับซ้อน แต่น่าคิดตามนะครับ แล้ว VR ปัจจุบันแล้วครับ ผมเห็นมีโครงการ The Matrix World ที่ใช้ AI สร้างโลกจำลองแบบ Real Time ได้เลย คุณภาพดีมาก โต้ตอบได้เร็วมากด้วย อันนี้คือ AI กำลังสร้างโลกให้เราแล้ว
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ The Matrix World เนี่ยแสดงให้เห็นว่า generative AI มันเริ่มสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่ซับซ้อนได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเทคโนโลยี VR ปัจจุบันก็พยายามสร้าง presence หรือความรู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ในนั้นจริง ๆ มันมีประโยชน์มากนะคะ อย่างการใช้ฝึกผ่าตัด หรือฝึกทักษะต่างๆ
ครับ
แต่ว่าการจะสร้างโลกที่แยกไม่ออกจากความจริงแบบในหนังเป๊ะๆเนี่ย อุปสรรคมันยังเยอะค่ะ ทั้งเรื่อง presence breaks คือจุดที่ทำให้เรารู้สึกสะดุดว่า เอ๊ะ นี่มันไม่จริงนี่นา หรือเรื่องพลังประมวลผลมหาศาลที่ต้องใช้ ส่วนไอ้สมมติฐานโลกจำลองเอง ก็ยังมีคนแย้งเยอะค่ะว่ากฎฟิสิกส์มันซับซ้อนเกินไปหรือเปล่า หรือสิ่งมีชีวิตจำลองมันจะมีจิตสำนึกจริง ๆ ได้ไหม
การที่ VR สมจริงขึ้นเรื่อยๆ แล้ว AI ก็สร้างคอนเทนต์ได้ไม่จำกัดนี้มันก็เริ่มเบลอๆเส้นแบ่งเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะคำถามเชิงจริยธรรม ว่าเราจะแยกระหว่างของจริงกับของจำลองยังไง ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือการเชื่อมสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือ BCI
ใช่เลย ฉากคลาสสิกนีโอเสียบปลั๊กเรียนกังฟูได้เลย <laughs> ตอนนี้เทคโนโลยี BCI มันไปถึงไหนแล้วครับ
ก็มีหลายระดับเลยค่ะ ตั้งแต่แบบไม่ต้องผ่าตัด เช่น ใช้ EEG วัดคลื่นสมอง หรือ TDCS ที่ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเบาๆ อย่างแผ่นแปะ Human ที่เขาว่าช่วยเรื่องความจำได้
อ๋อ แปะเฉย
ค่ะ หรือแบบที่ต้องฝังเข้าไปในร่างกายอย่าง Utah Array ที่ฝังในสมอง หรือ Centroids ที่ใส่ไปตามหลอดเลือด หรือที่ดังๆ หน่อยก็ Neuralink ที่กำลังพัฒนาชิปฝังในสมองเลย พวกนี้มีศักยภาพมาก ๆ นะคะ ในการช่วยคนที่เป็นอัมพาตให้กลับมาควบคุมแขนขาเทียมได้ หรืออาจจะเพิ่มความสามารถทางสมองบางอย่าง
โห ฟังดูแบบ ใกล้หนังเข้าไปทุกที แต่ก็น่าจะมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ หลักๆ ก็เรื่องที่ร่างกายเราอาจจะต่อต้านสิ่งแปลกปลอม หรือตัวอุปกรณ์เองอาจจะไม่เข้ากับเนื้อเยื่อสมองที่มันเบาบางมากๆนะคะ
ครับ
แต่มุมมองที่น่าสนใจอีกอย่างคือ BCI อนาคตอาจจะไม่ใช่แค่การซ่อมคนป่วย แต่เป็นการอัปเกรดความสามารถมนุษย์ เพื่อให้เราประมวลผลข้อมูล รับมือกับโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ได้ทันท่วงทีมากขึ้น
แล้วถ้า ถ้าเราเชื่อมสมองเข้ากับคลาวด์ได้จริง ๆ ขยายความสามารถได้ไม่จำกัด คำถามคือ แล้วความเป็นมนุษย์ของเรามันจะอยู่ตรงไหน เส้นแบ่งระหว่างคนกับเครื่องจักรนี่คงจะแบบเบลอมากๆเลยนะครับ
นั่นล่ะค่ะคำถามใหญ่เลย สรุปแล้วเนี่ย The Matrix มองการไกลมาก ๆ เรื่องความเร็วในการพัฒนาเทคโนโลยี แต่ก็อาจจะจินตนาการเรื่องความสามารถของ AI โดยเฉพาะด้านจิตสำนึก ความเป็นอิสระไปไกลกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เยอะ
ครับ คือ AI ยังเก่งแต่แคบ
ใช่ค่ะ ส่วน VR กับ BCI นี่ก็ก้าวหน้าเร็วมาก แต่ก็ยังมีข้อจำกัดทางเทคนิค ทางกายภาพอยู่เยอะ ส่วนแนวคิดโลกจำลองที่เคยเป็นแค่ปรัชญา ตอนนี้ก็เริ่มมีคนพยายามหาทางทดสอบทางวิทยาศาสตร์แล้ว
แสดงว่าอนาคตของเรากับเครื่องจักรนี้มันผูกกันแน่นแฟ้นจริง ๆ นะครับ และคำถามที่ The Matrix ตั้งไว้เมื่อ 20 กว่าปีก่อนนี่มันยังสำคัญมาก ๆ กับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบในยุคนี้เลย
จริงค่ะ
สุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับ เมื่อเราเห็น AI ที่สร้างโลกเสมือนได้สมจริงขึ้นเรื่อย ๆ อย่าง The Matrix World แล้วก็ BCI ที่อาจจะเชื่อมเราเข้ากับโลกนั้นได้โดยตรงในอนาคตเนี่ยคนที่สร้างเทคโนโลยีเหล่านี้เขามีภาระรับผิดชอบยังไงบ้าง ในการกำหนดนิยามหรือขอบเขตของความจริงกับตัวตนของผู้ใช้ โดยเฉพาะถ้าประสบการณ์ในโลกเสมือนพวกนั้น มันแยกไม่ออกจากโลกจริง ๆ ได้ยากขึ้นเรื่อยๆล่ะครับ